คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สี่สิบห้า โอ วี อาร์ ทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้ผมมีฟุตบอลมานำเสนอนะครับสำหรับ การเชียร์สกอร์สูงแรกนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิป วี ไอ พี เฉลยประจำวันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบหก สี่นะครับ คนที่จะได้ดูคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และตอนนี้เนี่ยทาง สี่สิบห้า นาทีเนี่ยก็มีการเปิดบริการรูปแบบใหม่แล้วนะครับ คือครอบคลุมผู้ที่ต้องการที่จะซื้อรายวันแล้วนะครับ เพียงในราคา สิบห้า บาทต่อวันเท่านั้นนะครับ และทางเราเนี่ยก็จะคัดคู่ที่ดีที่สุดจำนวน ห้า คู่ต่อวันนะครับ เช่นเป็น วี วี ไอ พี หนึ่ง และ สอง แล้วก็ผลงานพี่เสือที่มีอันดับที่ดีที่สุดณอันดับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ และตอนนี้เนี่ยทางเราเนี่ยก็ได้มีการเปิดระบบทดลองซื้อขาย ผ่านทางแอดมินแล้วนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะ แค่ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด นะครับ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด นะครับ เกี่ยวกับทัศนะรายวันที่ผมบอกไปก็คือ แอดตามนี้นะครับ ทั้งหมด ห้า ตัว ก็ วันนี้มี ฟุตบอลไทยลีกนะครับ ที่ผมจับมาก็เป็นคู่ระหว่าง True Bangkok นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนชลบุรี เตะเวลา หกโมงตรงนะครับ ซึ่งบอลคู่นี้เนี่ยมาเจอกันเนี่ยอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีกันทั้งคู่นะครับ ก็มาเริ่มต้นเลยนะครับ คือเจ้าบ้านเนี่ย เตะไปทั้งหมด หก นัดนะครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง กดประตูคู่แข่งมาถึง สิบ ประตู แล้วก็เสียถึง หก ประตู เก็บได้ สิบสาม คะแนนรั้งอันดับที่ สาม ของลีกนะครับ ซึ่งเปิดฤดูกาลปีนี้เนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีพอสมควรนะครับ ส่วนชลบุรีเนี่ย แข่งมากกว่า หนึ่ง นัดนะ แข่งไป เจ็ด นัด ชนะ สาม เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สอง กดประตูคู่แข่งถึง สิบเจ็ด ประตูเลย แล้วก็เสียประตูให้คู่แข่งเนี่ยถึง สิบ ประตู เก็บคะแนนได้ สิบเอ็ด คะแนนรั้งอันดับที่ หก นะครับ ซึ่งชลบุรีเนี่ยสภาพทีมของปีเนี่ยคือบ่งบอกแล้วว่าเปิดฤดูกาลได้ดีเอามากๆนะครับ คือฟอร์มดุมากๆ เรื่องเกมรุกเนี่ยยิงคู่แข่งได้ แต่ว่าเรื่องเกมรับก็ยังเป็นปัญหาอยู่พอสมควร สถิติของบอลคู่นี้เนี่ยเจอกันไปทั้งหมด สิบ นัดนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เป็นฝ่ายแบงคอกเนี่ยชนะไปแค่ หก ครั้งเสมอกัน หนึ่ง ครั้ง แล้วก็แพ้ถึง สาม ครั้งนะ และมีสกอร์เนี่ยให้เห็นตั้งแต่ครึ่งแรกถึง เจ็ด นัดเลยนะครับ และ ห้า นัดหลังสุดตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เวลาแบงคอกเล่นในบ้านเนี่ย เวลาเจอชลบุรีเนี่ย มีสกอร์ให้เห็นตั้งแต่ครึ่งแรกทั้ง สาม นัดเลยนะครับ ส่วนใหญ่เวลาเล่นในบ้านเจอชลบุรีเนี่ย ก็ แบงคอกเนี่ยก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนี่คือห้านัดหลังสุดที่เล่นในบ้านนะและผลสกอร์รวมที่ออกมาเนี่ย สองทีมนี้เวลาเจอกันในบ้านแบงคอกเนี่ยสองลูกขั้นต่ำทั้งห้านัดเลยนะคือรับประกันได้เลยว่าเวลาเล่นในบ้านของทรูแบงคอกเนี่ยคือมีสองลูกขั้นต่ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเวลาเจอกันเนี่ยผลสกอร์รวมเนี่ย ส่วนราคาวันนี้เนี่ยก็มาให้เจ้าบ้านมาต่อครึ่งลูกก่อนนะครับแล้วก็จ่ายน้ำ ศูนย์จุดหนึ่งจุดแปดห้า ให้ลองทีมหลังบ้านเนี่ยจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าห้า ส่วนราคาสูงเนี่ยเปิดมาที่ สองจุดเจ็ดห้า จ่ายสูง ศูนย์จุดแปดห้า จ่ายต่ำ ศูนย์จุดเก้าห้า และราคาพูเนี่ยให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดแปดศูนย์ แต่พูเสมอเนี่ย สามจุดสี่ศูนย์ แล้วก็ให้พูทีมเยือนชนะ สามจุดเจ็ดห้า นะครับซึ่งราคาพูตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าภาษีของเจ้าบ้านเนี่ย มันดีกว่านะครับแต่ลักษณะราคาพูเนี่ย ของบอลที่ต่อครึ่งลูกนั่น หนึ่งจุดแปดศูนย์ เนี่ยมันก็ยังสนับสนุนนะแต่ว่าพูเสมอนี่แหละมันไม่ถึงเกณฑ์นะครับซึ่งผมมองว่าพูเสมอ สามจุดสี่ศูนย์ ยังจ่ายน้อยเกินไปที่จะสนับสนุนให้เจ้าบ้านชนะนะก็เหมือนว่าเหมือนจะเอียงมาทางชลบุรีนิดหน่อยนะแต่มันก็ยังไม่ขาดสักเท่าไหร่ตั้งแต่แรกเนี่ยราคาเปิดมาเนี่ย ส่วนราคาปัจจุบันเนี่ยก็ให้เจ้าบ้านมาต่อครึ่งควบลูกจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดห้า ให้รองหลังบ้านจ่ายน้ำ ศูนย์จุดเก้าห้า ส่วนราคาสูงเนี่ยขยับหนีไปที่สามลูกและจ่ายสูง ศูนย์จุดแปดห้า จ่ายต่ำ ศูนย์จุดเก้าห้า และราคาพูเนี่ยให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดหกห้า และให้พูเสมอเนี่ยหนีไปที่ สามจุดเจ็ดห้า และให้หลังบ้านชนะ สี่จุดสองศูนย์ ซึ่งถ้าเราดูจากพูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับราคาปัจจุบันเนี่ย เจ้าเริ่มมั่นใจแล้วว่า True Bangkok นี่แหละเอาจริงสำหรับราคานี้แล้วครับแต่ถ้าเรามองดีๆเนี่ยราคาพูเสมอ สามจุดเจ็ดห้า เนี่ยมันไปตรงกับราคาพูหลังบ้านชนะของชลบุรีเลยซึ่งผมมองว่าชลบุรีเนี่ย มาแลกแล้วก็มีโอกาสที่จะมีประตูทั้งสองฝ่ายเยอะมากๆสำหรับนัดนี้ ส่วนราคาสกอร์สูงแรกเนี่ยเปิดมาอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะจ่ายสูง ศูนย์จุดเก้าสี่ ให้รองน้ำ ศูนย์จุดแปดแปด และแฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ยก็เป็นฝ่ายเจ้าบ้านมาต่อปปนะครับจ่าย ศูนย์จุดแปดสี่ ให้รองหลังบ้านจ่าย หนึ่งจุดศูนย์ น้ำเต็มเลย ส่วนพูเสมอเนี่ย ของครึ่งแรกเนี่ยก็อยู่ที่ สองจุดสามเจ็ด ให้ภูเจ้าบ้านชนะครึ่งแรกอยู่ที่ สองจุดสองศูนย์ แล้วก็ให้ภูหลังบ้านเนี่ยชนะครึ่งแรกอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งศูนย์ เลยนะครับและห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านเนี่ย เฉลี่ยเนี่ยยิงประตูคู่แข่งเนี่ยตกนัดละ หนึ่งจุดหก ประตูเลยนะแล้วก็เสียให้ประตูคู่แข่งเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์ ประตูต่อเกมนะของของทรูแบงคอกเนี่ยส่วนชลบุรีเนี่ยถ้าเราดูสถิติห้านัดหลังสุดเนี่ย กดประตูคู่แข่งเนี่ยนัดละ สองจุดหก ประตูเลยนะ คือทำได้ดีกว่าเจ้าบ้านซะอีกแล้วก็เสียประตูให้คู่แข่งเนี่ยนัดละ หนึ่งจุดสอง ประตูซึ่งสามนัดล่าสุดเนี่ยที่ผมไปดูมาเนี่ย ทรูแบงคอกเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยสถิติเนี่ยยิงคู่แข่งได้ทั้งหมดห้าประตูนะแล้วก็ยิงได้ทุกนัดเวลาเล่นในบ้านส่วนสามนัดล่าสุดของชลบุรีที่ออกเยือนเนี่ย ก็มีสกอร์ให้เห็นครึ่งแรกทั้งสามนัดเหมือนกัน และชลบุรีเนี่ยยิงคู่แข่งไปถึงสิบประตูจากสามนัดที่ออกเยือนนะถือว่าฟอร์มดีมากๆแต่นัดล่าสุดเนี่ยที่ออกเยือนไปแพ้เนี่ยไปแพ้โพลิสแค่โพลิสแค่สองประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งผมยังมองว่าชลบุรีเนี่ยเป็นทีมที่เล่นกล้าได้กล้าเสียอยู่แล้วซึ่งผมก็มองว่าน่าจะได้จากได้ประตูจากชลบุรีด้วยสำหรับนัดนี้ ซึ่งทั้งหมดที่ผมวิเคราะห์มานะครับลักษณะพูแรกเนี่ยที่เปิดมาเนี่ยคือให้ให้ฝั่งทูแบงคอกอะไรแต่ว่าพูเสมอเนี่ยมันยังต่ำไปซึ่งผมก็มองว่าการที่เปิดราคาตั้งแต่แรกไม่ขาดมาตั้งแต่แรกเนี่ยผมยังมองว่าชลบุรีสู้ได้นะครับสำหรับเกมนี้ก็วันนี้นะก็ลุ้นประตูและเสียประตูกันทั้งสองฝ่ายครับสำหรับวันนี้ก็ไปทูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนชลบุรี เอฟ ซี เตะเวลาหกโมงตรงนะครับถ้าครึ่งแรกไม่มาเนี่ยก็ตามย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับและใครที่สนใจเกี่ยวกับ ทัศนะรายวันอย่างที่ผมบอกไปเนี่ย ทั้งหมดห้าคู่ต่อวันแอดมาได้เลยนะครับ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด นะครับ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ที่เดียวเท่านั้นนะครับก็สุดท้ายนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ